โหหิวโหหิวโหหิวหาขบวนพระป่ามาจากแดนไกล พระป่าสามัคคีวันนี้คนดีจะแต่งสีอะไร สีขาวสีแดงสีลายกางเกงยีนลีวายรองเท้าคอนเวิร์ตออนสตาร์โหหิวโหหิวโหหิวหากระชัดชัดชาตอนรับพระป่าสามัคคี จิตใจของชนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส ใสเย็นละหลั่งล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวมใจเลื่อมใสศรัทธาเป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคี สามัคคีรวมกันพัฒนาเอ้ากลองยาวสามชาโหนำหน้าขบวน โอ้ยสนุกสนุก โหหิวโหหิวโหหิวหาขบวนพระป่ามาจากแดนไกล พระป่าสามัคคีวันนี้คนดีจะแต่งสีอะไร สีขาวสีแดงสีลายกางเกงยีนลีวายรองเท้าคอนเวิร์ตออนสตาร์โหหิวโหหิวโหหิวหากระชัดชัดชาตอนรับพระป่าสามัคคี เฮ้ยสนุก โหจังหน่อยเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ลูกหลานมาไกลขอยกมือวันทา ขอบพระคุณอาหารเหล้ายาน้ำจอกน้ำใจละไหลมาเทมา ตื้นตันใจน้ำแทบไหลออกตาโบสถ์วัดศาลาสง่างามด้วยน้ำใจ ยกน้ำใจ เทลงให้สุราเอากลองยาวพระป่าโหอำลาสวัสดี เฮ้ย โอ้ยขอบคุณหลายแท้นอเราอย่ามือนี้ โหหิวโหหิวโหหิวหาขบวนพระป่ามาจากแดนไกล พระป่าสามัคคีวันนี้คนดีจะแต่งสีอะไร สีขาวสีแดงสี สตาโหหิวโหหิวโหหิวหากระชัดชัดชาโหอำลาสวัสดี โอ้ยลาก่อนเด้อ เมื่อหน้าพ่อกันใหม่เด้อ ซอยซอย
ขอบคุณ พุทธศาสนิกชนทุกท่านครับสำหรับวันนี้เป็นงานทอดผ้าป่าสามัคคีวัดผุสดีภูผาราม ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่2ตำบลช่องไม้แก้วอำเภอทุ่งโตจังหวัดชุมพรครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องชาวพุทธทุกท่านนะครับที่ได้มีจิตศรัทธาร่วมมือร่วมใจ นำพระสามัคคีมาทอดวัดผุสดีแห่งนี้ครับซึ่งวัตถุประสงค์ในครั้งนี้นะครับรายได้ทั้งหมดเราก็จะ จำนวนนี้นะครับสร้างบันไดวัดผุสดีขึ้นจุดชมวิวยอดเขาหมาแหงนซึ่ง บันไดใกล้ถึงแล้วครับแต่ว่าเราขึ้นไปแล้วยังไม่มีที่นั่งเราก็จะทำเป็นศาลาที่นั่ง ในอนาคตนะครับถ้ามี เงินเหลือเราก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุตั้งไว้ที่ยอดจุดชมวิวเขาหมาแหงนซึ่งพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา มาแวะไหว้สักการบูชาสถานที่แห่งนี้ได้ครับเพราะว่าอยู่ติดถนนเอเชียครับไม่ไกลครับท่านจอดรถแล้วก็สามารถขึ้นจุดชมวิวดูทิวทัศน์ได้นะครับถ้าว่ามีมาเยอะๆก็มีกาแฟลอยฟ้าไว้บริการทุกท่าน นะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาสักการบูชาและก็มาร่วมทำบุญกันที่วัดผุสดีวันนี้ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยสารวัตร กำนันสมาชิกอบตนายกอบตแล้วก็ชมรมรถยิปโบราณคลาสสิกอำเภอทุ่งตะโกโดยนำทีมโดยเฮียน้อยนะครับแล้วก็มีเสี่ยจีระของอำเภอทุ่งตะโกนะครับท่านก็มาเป็นประธานให้ขอบคุณด้วยจิตศรัทธาทุกท่านครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ ขอให้ บุญรักษาพระคุ้มครองแล้วก็มีเงินมีทองใช้ไม่หมดอดไม่มีเป็นเศรษฐีทุกคนทุกท่านเทินสวัสดีครับ
วันนี้คนดีจะแต่งสีอะไร สีขาวสีแดงสีลายกางเกงยีนลีวายรองเท้าคอนเวิร์สออนสตาร์โหหิวโหหิวโหหิวหากระชัดชัดชาตอนรับพระป่า